พว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป หนึ่ง สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม สาระประวัติศาสตร์
มาดูวัน เดือน ปี ตามระบบสุริยคติกันนะครับ สุริยะหมายถึงดวงอาทิตย์ บวก คติก็คือวิธี รวมกันก็คือวิธีนับช่วงเวลาโดยใช้ตำแหน่งของดวงอาทิตย์นะครับ วันหมายถึงช่วงเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีทั้งกลางวันและกลางคืน มีทั้งหมด เจ็ด วัน ได้แก่ วันอาทิตย์ วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ วันพฤหัสบดี วันศุกร์ วันเสาร์นะครับ
การนับช่วงเวลาตามระบบสุริยคติ เป็นการนับวัน เดือน และปีแบบสากล โดยถือเอาดวงอาทิตย์เป็นหลัก โดยโลกหมุนรอบตัวเองหนึ่งรอบ เท่ากับหนึ่งวัน
เดือนหมายถึงช่วงเวลา สามสิบ สามสิบเอ็ด และ ยี่สิบแปด หรือ ยี่สิบเก้า วัน ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ดวงจันทร์โคจรรอบโลกครบหนึ่งรอบ มาดูลำดับที่หนึ่งกันนะครับ เดือนมกราคม มีจำนวนวันทั้งหมด สามสิบเอ็ด วัน ลำดับที่สอง เดือนกุมภาพันธ์ จำนวนวัน ยี่สิบแปด หรือ ยี่สิบเก้า วันนะครับ ลำดับที่สาม เดือนมีนาคม มีจำนวนวัน สามสิบเอ็ด วัน ลำดับที่สี่ เดือนเมษายน มีจำนวนวัน สามสิบ วัน ลำดับที่ห้า เดือนพฤษภาคม จำนวนวัน สามสิบเอ็ด วันนะครับ ลำดับที่หก เดือนมิถุนายนจำนวนวัน สามสิบ วันนะครับ ลำดับที่เจ็ด เดือนกรกฎาคม จำนวนวัน สามสิบเอ็ด วันนะครับ ลำดับที่แปด เดือนสิงหาคม จำนวนวัน สามสิบเอ็ด วันนะครับ ลำดับที่เก้า เดือนกันยายน จำนวนวัน สามสิบ วันนะครับ ลำดับที่สิบ เดือนตุลาคม จำนวนวัน สามสิบเอ็ด วันครับ ลำดับที่สิบเอ็ด เดือนพฤศจิกายน จำนวนวัน สามสิบ วันนะครับ ลำดับสุดท้าย ลำดับที่สิบสอง เดือนธันวาคม จำนวนวัน สามสิบเอ็ด วันครับ จะสังเกตเห็นว่า เดือนที่ลงท้ายด้วยคม มี สามสิบเอ็ด วัน เดือนที่ลงท้ายด้วยยน มี สามสิบ วันนะครับ ปีหมายถึงช่วงเวลา สิบสอง เดือน หรือประมาณ สามร้อยหกสิบห้า ถึง สามร้อยหกสิบหก วัน ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่โลกโคจรรอบดวงอาทิตย์ครบหนึ่งรอบ ปีศักราชที่ปรากฏในปฏิทินจะมีทั้งปีของไทย คือ พุทธศักราช หรือ พศ และปีของสากล คือ คริสต์ศักราช หรือ คศ นะครับ